สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับผมเลขนาคราช คลิปนี้ก็เป็นคลิปนะครับผมให้แนวทางของ มัดรวมฮานอยของวันที่ 17 นะครับผม กันยายน 2568 เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปให้แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเนื่องจากติดธุระส่วนตัวนะครับต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้องทุกท่าน นะครับ แต่ก่อนอื่นใดๆที่เราจะไปนะครับผมไปดูแนวทางนั้นเรามาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนที่ชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่านโชคดี ในเมื่อไม่มีผลนะครับผมไม่มีผลก็จะเขียนนะครับ เขียนแนวทางให้เลยนะครับผม เบาๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมเองนะครับไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับพอดี มีนะครับผม มีธุระส่วนตัวนะครับผม พอดีแฟนไม่สบายนะครับผมก็เลยไม่ได้ นะครับผม นะครับก็ไม่เป็นไรครับผมก็แจ้งไว้นะครับเดี๋ยว มาดูแนวทางครับ นะครับผม ก็ดูเป็นแนวทางนะครับผมเดี๋ยวให้ผมกลับมานะครับเสร็จจากธุระนะครับผมถึงจะ มานะครับผมเต็มที่นะครับผมก็ตอนนี้ก็ดูเป็นแนวทางไปนะครับ <coughs> เพราะว่านะครับบางครั้งนะครับผมเรา ไม่เต็มที่ก็คือสูตรเราลงไม่นะครับ ทำสูตรไม่ครบนะครับผม นะครับมันทำให้ตัวเลขมันหายไปค่อนข้างเยอะบางครั้งนะครับ เพราะนั้นนะครับไม่มีสูตรใดที่เขา นะครับผมทำหลายสูตรนะครับผมเพื่อจะคัดกรองตัวเลขออกมาให้ นะครับให้เป็นแนวทางนะครับ ผมก็จะพูดทุกครั้งว่า ทำไมผมถึงให้ทำสถิติ นะครับผม ก็เป็นที่มาที่ไปแบบนี้ครับผม ก็มี 22 26 28 20 32 นะครับ 36 38 30 42 46 48 40 นะครับ นะครับผม 3 กับ 4 ก็นะครับ 36 38 30 42 40 48 ครับผม ครับ <coughs> ก็เรียนแจ้งนะครับผมสูตรลงไม่ครบนะครับหมายว่า นะครับผมใช้ยังไม่ได้แต่ว่าสูตรก็เอาสูตรที่สำคัญนะครับเช็คให้นะครับ ก็ยังไงก็นะครับดูแล้วก็นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นนะครับตามที่ผมแจ้งไป ขอให้เข้ามานะครับผมเพราะว่าสูตร นะครับไม่ได้คัดย่อยก็จริงแต่ก็สูตรเหล่านี้ก็เป็นสูตรที่เดินดีอยู่แล้วนะครับผม แต่ขอพูด เตือนกันไว้ครับผมเพื่อจะได้รู้ว่าทำไมมันถึงเข้าน้อยเข้ามากหรือว่ามันฉิวเฉียดอย่างไรจะได้รู้ว่าทำไม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะครับ ก็ขออวยพรให้ FC พี่น้องทุกท่านนะครับผม นะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขราชอยู่นั้นนะครับ เมื่อนำแนวทางของเลขราชไปใช้งานแล้วก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการครับผม ครับผมขอขอบคุณและท้ายนี้ก็ขอ นะครับ ขอทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ